สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผม Bus Station เช่นเคยนะ เราก็ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่วงของการอัปเดตข่าวสารวงการเกมประจำสัปดาห์กันนะครับ ต้องบอกเลยว่าอาทิตย์นี้เนี่ยเป็นอาทิตย์ที่มีเกมสนุกๆรอจ่อคิวเข้ามาอีกเพียบเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่เกมแรกกันเลยนะ เกมนี้นะครับเป็นเกมแนววิบาก ที่พอเมื่อเราเข้าไปเล่นนะครับ เราจะได้สามารถเลือกตัวละครได้อย่างอิสระเลย แล้วก็ในเกมนะพวกเขาเหล่านี้จะเรียกตัวเองว่าไรเดอร์ แล้วภายในเกมนะครับเขายังบอกอีกว่าจะพาผู้เล่นเนี่ยฉีกกฎทุกการแข่งขันเลย นั่นก็คืออาจจะเป็นอะไรที่เราไม่เคยเจอมาก่อนนะครับ เราก็จะได้เจอในเกมนี้แหละ แล้วเขายังเคลมมาอีกนะครับว่าจะพาผู้เล่นเนี่ยหนีออกจากความซ้ำซากจำเจของเกมในยุคปัจจุบัน แล้วคุณสามารถเลือกตัวละครที่เป็นตัวคุณแล้วออกท่วงท่าให้เจ๋งที่สุด และทำให้โลกได้จดจำ ที่สำคัญนะครับในเกมยังมีของให้เราเนี่ยได้เลือกอีกมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นสเก็ตบอร์ด ไม้กระดาน จักรยาน หรือปีกไอพ่น แล้วนะครับผู้เล่นยังสามารถเลือกสนามแข่งได้อย่างอิสระด้วยนะ มีให้เลือกแบบมากมายเลยนะ มันเป็นการเกมการแข่งวิบากนะครับ คือสนามเนี่ยมันก็จะมีทั้งถนน แบบฟรีสไตล์ ทางลาด แข่งอึด หรือลงเขานะครับ มีหมดเลย แถมในเกมนะครับยังมีการเซ็นสัญญากับสปอนเซอร์เจ๋งๆด้วย อย่างเช่นเราอาจจะได้เล่นๆไปเราอาจจะได้เซ็นสัญญากับกระทิงแดง อย่างนี้นะครับ <laughs> แล้วก็ไปแข่งขันทัวร์นาเมนต์นะของกระทิงแดงจัดขึ้นอะไรแบบเนี้ย คือมันอยู่ในเกมนะ ไม่ใช่ของจริง แล้วก็นอกจากการแข่งวิบากบนถนนนะครับ ยังมีให้ผู้เล่นเนี่ยได้เลือกอีกด้วยนะ ว่าอยากไปปีนเขาไหม คือในระหว่างที่เราปีนเขาเราก็ยังได้ดื่มด่ำกับธรรมชาติตลอดเส้นทางอีกด้วยนะ แล้วยังไม่หมดแค่นี้นะครับ ยังมีการแข่งวิบากในแบบที่มีผู้เล่นแบบจำนวนมหาศาลอีกด้วย ซึ่งผมมองว่ายังไม่เคยเห็นเกมไหนทำมาก่อนนะ คือสมัยก่อนที่เคยเล่นนะครับ เกมแนววิบากแบบเนี้ย มันจะเป็นถ้าจำถ้าชื่อผมจำชื่อเกมไม่ได้ สาม Extreme อะไรสักอย่างนี้แหละ คืออันนั้นมันจะแข่งกันประมาณ สี่ถึงห้า คนแค่นั้นนะ แต่อันเนี้ยการแข่งวิบากอันนี้นะครับ คือมีเป็นแบบ ยี่สิบสามสิบ คนน่ะ ออกสนามพร้อมกันนะครับ รับรองมันแน่นอนนะ แล้วก็สำหรับกำหนดการวางจำหน่ายของเกมนี้นะครับ อ้อลืมบอกนะครับ ชื่อเกมนี้ ชื่อเกมว่า Rider Republic นะ Rider Republic นะครับ กำหนดการวางจำหน่ายของเกมจะวางจำหน่ายในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม ปีนี้นะครับ ใกล้แล้ว เดือนนี้ก็สิงหากันยาตุลา เดือนหน้าเอง เอ้ย อีกสองเดือนนะครับ ทีนี้แพลตฟอร์มที่รองรับเกมนี้นะครับ ก็มี PlayStation สี่ PlayStation ห้า Xbox One Xbox Series แล้วก็ใน พี ซี นะครับผู้ที่อ่าแล้วเขายังเปิดช่วงทดสอบเบต้าด้วยนะ คือใครที่ต้องการสนใจร่วมทดสอบเกมเนี่ย สามารถลงทะเบียนได้ที่เว็บไซต์หลักของเกมนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างแล้วกันสำหรับเกม Rider Republic นะครับ แล้วก็พอลงทะเบียนเสร็จก็รอรับอีเมลนะครับเขาจะมีอีเมลยืนยันกลับไป แล้วก็สามารถเข้ามาลองเล่นได้ในวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า สิงหาคมนี้ก็คือสิ้นเดือนนี้นี่เอง มาถึงอีกหนึ่งข่าวเกมกันบ้างนะครับ เกมนี้ผมคิดว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะชื่นชอบพอสมควรเลยแหละ กับเกมแนวปลูกผักในตำนานนะครับ ซึ่งการกลับมาครั้งนี้ก็เป็นแนวแบบ Open World เลยนะ สามารถทำอะไรได้อย่างอิสระเลยนะครับ แล้วเกมนี้มีชื่อว่า My Time at Portia ซึ่งเปิดให้เราเล่นไปแล้วนะครับ เมื่อวันก่อนนี้เองนะ บนมือถือนะ บนโทรศัพท์มือถือ แล้วเกมนี้นะครับก็ยังให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถที่จะสร้างตัวละครเข้ามาอาศัยอยู่ในเมืองพอเทียได้นะครับ แล้วก็จะมีกิจกรรมต่างๆให้ทำมากมายเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงสัตว์ ตกปลา ปลูกผัก ปลูกหญ้า ปลูกมันสำปะหลัง ปลูกทุเรียน แล้วที่สำคัญนะครับ ยังสามารถที่จะจีบตัวละครแต่งงานกับสาวๆที่อยู่ภายในเมืองได้อีกด้วยนะ ถ้าเราเป็นผู้หญิงเราก็ไปหาจีบผู้ชายนะครับ ถ้าเราเป็นผู้ชายเราก็ไปหาจีบสาวๆนั่นเองนะ แต่อย่าไปแย่งจีบคนเดียวกันนะครับสำหรับอ๋อแล้วก็เกมนี้นะครับยังมีให้ลง dungeon ได้อีกด้วยนะ คือพอเราลง dungeon ไปผจญภัยเนี่ย เรายังได้เจอกับ monster ด้วย ก็จะมีให้สู้กับ monster ด้วยนะครับ ไม่ได้มีแบบปลูกผักปลูกหญ้าเลี้ยงสัตว์อย่างเดียวนะ แล้วก็นอกจากนี้นะครับยังมีระบบให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถพัฒนาบ้านแล้วก็เวิร์กช็อปของตัวเองเนี่ยให้สวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็คือมีการแต่งบ้านนะครับ renovate บ้านนะครับให้น่าอยู่มากขึ้น รวมไปถึงการใช้ชีวิตภายในเมืองที่จะต้องให้ผู้เล่นเนี่ยไปสร้างปฏิสัมพันธ์กับคนในเมือง แล้วก็สำหรับเกม My Time at Portia เนี่ยไม่ได้ฟรีนะครับทุกคน คือเล่นได้บนโทรศัพท์มือถือทั้งสองระบบเลย Android แล้วก็ iOS แล้วยังสามารถเล่นได้บนเครื่อง PlayStation สี่ Xbox One Nintendo Switch แล้วก็ พี ซี นะครับสำหรับระบบ Android เนี่ย ถ้าจะเล่นนะครับต้องเสียตังค์หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาท และระบบ iOS ถ้าจะเล่นนะครับก็ต้องเสียตังค์หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท แพงกว่า Android สิบ บาท ยังไงก็สามารถหาดาวน์โหลดได้แล้วนะครับ มาถึงอีกหนึ่งเกมกันบ้างนะครับสำหรับเกมนี้มีชื่อว่าเกม New World นะครับ เป็นเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี แล้วก็เป็นเกมฟอร์มยักษ์เนี่ยที่ทั่วโลกให้การจับตามองเป็นอย่างมากเลยนะครับ หลังจากที่ได้ทำการเปิด Close Beta ให้เราได้ลองทดสอบเล่นกันไปก่อนแล้วนะ แล้วก็เตรียมจะเปิดให้บริการเต็มรูปแบบในเดือนสิงหาคมนี้ แต่ทว่านะครับ ทางผู้พัฒนาเนี่ยได้ออกมาโพสต์ใน Twitter เมื่อวันก่อนๆนี้เองนะว่ายังยังไม่สามารถเปิดให้บริการได้แล้วก็จะขอเลื่อนวันเปิดตัวเกมเนี่ยออกไปอีกหนึ่งเดือน นั่นแปลว่าจากเดิมที่เคยประกาศว่าจะเปิดเดือนสิงหา เราก็จะได้เล่นเนี่ยในเดือนกันยายน แล้วทางผู้พัฒนานะครับออกมาให้เหตุผลว่าเป็นการตัดสินใจที่ยากมากเลยนะ และนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่ทางทีมงานเนี่ยได้เลื่อนการเปิดตัวเกมออกไป แต่เนื่องจากทีมงานต้องการตรวจสอบให้แน่ใจเสียก่อนที่จะทำการเปิดให้ผู้เล่นเนี่ยเข้ามาเล่น โดยจะมีการปรับปรุงบางสิ่งบางอย่างนะเพื่อให้ตัวเกมเนี่ยไร้ข้อบกพร่องเลยนะ และทำให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถเข้าไปเล่นเกมนี้ได้อย่างสบายอกสบายใจอีกด้วย นั่นแปลว่าเขาขอเลื่อนวันเปิดตัวออกไปนะเพื่อที่จะต้องกลับไปพัฒนาบางสิ่งบางอย่าง แก้ไขจุดข้อบกพร่องนะครับที่เกิดขึ้น เพราะว่าเกมนี้ตอนเปิด Closed Beta นะทำให้ผู้เล่นที่ใช้การ์ดจอตำนานนะครับระดับเทพเลย อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์เก้าศูนย์ เนี่ยถึงกับพังมาแล้วนะ คืออาจจะด้วยความที่กราฟิกมันหนักเกินไปหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ และทางผู้พัฒนานะครับ เห็นว่าควรเลื่อนการเปิดให้บริการออกไปเป็นวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยังไงแฟนๆเกมชาว New World เนี่ย อดใจรออีกไม่นานนะ มาต่อกันที่อีกหนึ่งเกมกันบ้างนะ เป็นเกมสไตล์อนิเมะสุดน่ารักน่ารักเลยนะครับ ซึ่งเกมนี้มีชื่อว่า Konosuba Fantastic Day เป็นเกมที่ดัดแปลงมาจากแอนิเมชันชื่อดังจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะ แล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยได้มีการเปิดตัวไปแล้วในหลายประเทศทั่วโลกนะครับ แต่ว่าทำไมผมยังไม่เคยได้ยินชื่อเกมเกมนี้ก็ไม่รู้สิ และล่าสุดนะครับก็กำลังจะเปิดเวอร์ชัน global เนี่ยให้เราได้เล่นกันแล้วนะ โดยคาดว่าจะเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการนะครับในวันที่ สิบเก้า สิงหาคม นั่นแปลว่าอีกสองอาทิตย์เราก็จะสามารถเล่นเวอร์ชัน global ได้แล้ว เวอร์ชัน global นี่น่าจะมีทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยเลย ยังไงก็ต้องรอดูนะ แล้วก็สำหรับตัวเกมก็จะเป็นเกมแนว อาร์ พี จี นะน่ารักน่ารัก น่าจะคล้ายๆแนว Turn Based หรือเปล่าที่สลับกันตี แล้วก็ในตัวอย่างเกมที่ออกมานะเผยให้เห็นแค่ สี่ ตัวละครนะที่จะเข้ามาในเกมเนี่ย ตัวละครตัวแรกมีชื่อว่าคาซุมะ ดูจากภาพแล้วก็น่าจะเป็นแบบใช้พลังวิญญาณหรือพลังอะไรสักอย่างนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวละครตัวที่สองเนี่ยเธอมีชื่อว่าอควานะเป็นสาวสวยทรงพลังเลย แต่ว่าชื่อเนี่ยออกแนวธาตุน้ำนะครับ แต่ว่าภาพที่ฟ้องออกมาเนี่ยเหมือนแบบเธอมีพละกำลังมหาศาลยังไงก็ไม่รู้สิ แล้วตัวละครตัวที่สามนะครับก็มีชื่อว่าเมกุมิน สำหรับตัวนี้นะจะเป็นตัวที่ใช้พลังเวทมนต์หรือสายเวทนั่นเอง แล้วก็มาถึงตัวละครตัวสุดท้ายนะครับ ตัวนี้มีชื่อว่า Dark Snake น่าจะเป็นสาวน้อยนักรบสุดเท่เลย แต่ว่าภาพที่ฟองออกมาเนี่ย คล้ายๆเหมือนเธอเป็นสายฮิวซะมากกว่านะ ไม่เหมือนสายนักรบเลยนะ อ่ะ ยังไงผมก็คิดว่าถ้าคนชอบสไตล์อนิเมะเนี่ยน่าจะชื่นชอบเลยแหละ วันที่ สิบเก้า นะครับ ไปโหลดกันได้เลย มาถึงเกมสุดท้ายที่ผมอยากจะแนะนำในสัปดาห์นี้นะครับ นั่นก็คือเกม Dead by Daylight แน่นอนว่าเกมนี้เคยโด่งดังอย่างมากเลยนะครับในสมัย พี ซี แล้วก็มาถึงวันนี้ทางผู้พัฒนานะครับก็เตรียมที่จะพัฒนาตัวเกมเนี่ยไปอีกหนึ่งขั้นนะครับ โดยจะเปิดให้เราได้เล่นกันบนมือถือ ทั้งระบบ Android และ iOS เลย และจะเปิดให้เราเข้าไปทดสอบเล่นนะครับในวันที่ หก ถึง สิบห้า สิงหาคมนี้ นั่นก็แปลว่าเปิดให้เราเข้าไปลองทดสอบเล่นกันแล้ว มีใครเข้าไปลองทดสอบบ้างหรือยังครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เกมนี้ได้ทำการเปิดให้บริการในบางประเทศมาแล้วนะ สำหรับใครที่ไม่เคยได้สัมผัสหรือไม่เคยรู้จักเกม Dead by Daylight มาก่อนนะครับ ก็จะบอกว่าเกมนี้เป็นเกมแนวสยองขวัญที่ค่อนข้างน่ากลัวเลยทีเดียว โดยจะทำการแบ่งผู้เล่นออกเป็น สี่ คน แล้วก็ฆาตกรอีกหนึ่งคน ซึ่งฝั่งผู้เล่นนะครับจะต้องหาทางหนีออกจากสถานที่ต่างๆเนี่ยด้วยการหมุนเครื่องปั่นไฟตามที่เกมกำหนดให้ได้ แล้วในส่วนฝั่งฆาตกรนะครับจะมีแค่คนเดียวที่จะคอยไล่ล่าเรา แล้วไอ้ฆาตกรนะครับยังมีทักษะเฉพาะตัวอีกด้วยนะ นี่แหละมันทำให้เกมเนี่ยดูมันน่ากลัวขึ้นเยอะเลยนะครับ ด้วยความที่เราไม่สามารถคาดเดาได้เลยว่า ไอ้ฆาตกรที่เราจะเจอในด่านถัดๆๆๆไปเนี่ยจะเป็นในลักษณะไหนนะ เพราะมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ และนี่ก็คือข่าวเกมอัปเดตประจำสัปดาห์นะครับที่ผมอยากจะแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกัน สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย